ต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำเข้าสู่ Bi-Weekly ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมธาตุน้ำจะมีชาวราศีกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีมีนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มการอ่านคนที่มีคู่ความรักค่ะ ตามด้วยเรื่องของการงานการเงินการเรียนแล้วก็สุขภาพเป็นลำดับสุดท้ายนั่นแหละนะคะ เอาล่ะ คนที่มีคู่กันก่อนนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนู ชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ มีใครอีกไหม ชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ เป็นใครก็ได้อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นเนาะในด้านของสภาวะจิตใจของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ตัวคุณเองก็ ไม่ค่อยอยากให้ความสัมพันธ์เรามันดิ่งลงไป คุณพยายามจะประคองทำหน้าที่คนรักของตัวเองอย่างดี แล้วก็สม่ำเสมอมากๆ ถามว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกตกอกตกใจตลอดไหม มันก็มี อาจจะเป็นความคิดของคุณเองที่คุณไม่รู้ว่าทำออกไปแล้วเนี่ยนะคะ ผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน ดีต่อเขาไหม ดีต่อตัวเราเองไหม เราอาจจะจะอยากทำดีไปเรื่อยๆแบบนั้นแหละ สรรหาเรื่องที่ดีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆมาให้เขาอยู่เรื่อยๆค่ะคุณ เพราะฉะนั้นปุ้นเลยเชื่อว่า ช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้เป็นช่วงที่ คุณอาจจะ เหนื่อยหน่อยกับการที่เราต้อง พยุงความสัมพันธ์ให้มันดีน่ะ ที่ผ่านมาปุ้นเชื่อว่า คุณเจอกับความน้อยใจเศร้าหมองแล้วก็คิดมากมากๆนะคะในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอาจจะทะเลาะกันหนักมาก แต่ว่าในช่วง ท้ายเดือนสิงหาคมกลับกลายเป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยาก อยากทำดี อยากทำดีอยู่ๆก็อยากทำดีนะคะแล้วก็อยากคุยอยากเจอเจอกับเขามากขึ้น ด้านเขาเองถามว่าเป็นยังไงผู้เชื่อว่าเขาน่าจะมีธุระเรื่องของการงานเนาะความเครียดประมาณนั้น คุณก็เลยรู้สึกอาจจะแอบน้อยใจว่าเออมัน จะดีขึ้นได้ไหมเนี่ยหรือมันจะต้องเป็นสภาพแบบนี้ต่อไปในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยปุ้นเลยไม่แปลกใจว่าทำไมไพ่คุณถึงดีขึ้นในด้านของการเป็นผู้ให้สิ่งดีๆความรู้สึกที่ดีๆกับเขาคุณจะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรในเดือนสิงหาคมนะแต่ว่าไพ่เขาว่าปุ้นคิดว่าจุดโฟกัส ของแฟนคุณเนี่ยเขาไปโฟกัสเรื่องเงินทองกับเรื่องของการงานหรือไม่ก็การเรียนอยู่นั่นเองก็เลยอย่างที่บอกคุณอาจจะมีอาการน้อยน้อยใจแล้วก็พยายามทำดีให้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ตัวคุณเองก็ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรอกเพราะว่าคุณก็ไม่ได้อยากเป็นทุกข์เพราะความรักคุณก็ต้องใช้ความรักแล้วก็ความดี พัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเองประมาณนั้น ทีนี้ก็ต้องมาดูไพ่เขากันค่ะว่าเขาจะเป็นอย่างไรกับคุณในช่วงนี้เนาะ อืม เอบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวต่างชาติเป็นต้นค่ะ ด้านเขาเองอ่ะ โอ้ โอเค เขาเองก็เคยเจ็บจากคุณมาเหมือนกันนะ ด้วยอารมณ์คุณเอง โอ้ action ของคุณที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ตึงเนี่ย แล้วเขาเป็นคนที่เวลาโกรธหรือเวลาเงียบไปเลยคือน่ากลัวมาก เพราะว่าคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขาเหนื่อยๆ เขาพยายามจะมีความสุข พยายามที่จะไปข้างหน้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกยังรักยังผูกพันกับคุณอยู่ค่ะ แต่ว่าภาพที่เราเคยได้ทะเลาะกันภาพของความ toxic เนี่ยมันยังหลอนกันไปเนาะในทุกๆวัน เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาโอเคกับเรา แต่ก็ต้องละเอาไว้ว่าเราเคยทะเลาะกันหนักมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่า เขาอาจจะยังไม่เชื่อใจเราว่าเราจะสามารถพัฒนาตนเองหรือเปลี่ยนตนเองได้ไหมกับนิสัยตรงนั้น เขาก็เลยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะเป็น safe zone นะเนาะ ไม่ได้อยากจะเสี่ยงชีวิต มาทะเลาะกันอีก เขาก็เลยจะอยู่ในแบบที่ลอยตัวหน่อย ก็จะคุยเฉพาะเรื่องที่สบายใจ จะไม่คุยเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าคุยเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าสนใจคุณเยอะเนี่ยนะคะ คุณจะมีอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถมานั่งลุ้นได้ทุกวันว่าเขาจะต้องเจอกับอะไร แต่สิ่งที่บุญพูดได้เต็มปากในวันนี้คือว่าเขายังผูกพันกับเราอยู่เหมือนเดิม คนมีคู่เขาก็ยังรักอยู่ค่ะ แต่เขาก็แค่ต้องปกป้องตนเอง เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะคะ เกิดการทะเลาะแบบเดิมๆซ้ำๆขึ้นมาอีก เขาจะได้ไหวตัวทันนั่นเอง นะคะ ทีนี้ก็ต้องมาดูแนวโน้มกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สำหรับครึ่งเดือนหลังตรงนี้เพื่อนๆชาวราศีธาตุน้ำ อืม <coughs> ขออภัยเออ ก็ยังมีอยู่ ก็ยังอารมณ์ร้อนอยู่ อารมณ์แปรปรวนอยู่สำหรับบางท่าน นะคะ ก็เลยไม่แปลกใจที่ว่าแฟนคุณเนี่ยเขามีเซนส์ไปล่วงหน้าแล้วว่าคุณน่าจะมีอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี แล้วเขาต้องมานั่งฟังนั่งรับรู้อีกแล้วประมาณนั้น นะคะ ก็จะเป็นช่วงของการที่เราสองคนเนี่ยต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเองมากขึ้นนะคะ เพื่อสงบสติอารมณ์ของตนเองนะคะ สำหรับคนที่รักกันดีอยู่แล้วถือว่าดี แต่ว่าอาจจะติดเอาแต่ใจไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้อารมณ์งอแงประมาณนั้นนะคะ ต้องระวังในเรื่องนี้ คุณสองคนยังคงดำเนินไปของบางท่านจากคนที่กลายเป็นแฟน ตอนนี้กระเถิบนะมาเป็นเพื่อนเป็น partner ที่ปรึกษาหารือในเรื่องทั่วๆไป สิงหากันยาอาจจะขาดความหวาน อย่างที่บอกค่ะต่างคนต่างใช้ชีวิตของตนเอง คุยแต่เรื่องที่ไม่ sensitive จะปลอดภัยแก่คุณทั้งคู่มากๆเลย แล้วก็จะประชดประชันกันเก่งมากนะ อยากจะไปจากตรงนี้ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว blah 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 มันก็มี มันก็มี แต่ก็อยากจะให้ทั้งคู่ใจเย็นๆ มันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายขนาดนั้นผ่านกันมาหมดแล้ว อยู่ที่ว่ายังต้องการกันอยู่ไหม มันมีเยื่อใยความผูกพันเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ตัดกันง่ายๆขนาดนั้นนะคะ ทีนี้มาให้ใบ้คำแนะนำคุณดีกว่า คำแนะนำคำแนะนำที่ไพ่ให้คุณนะในช่วง ท้ายเดือนสิงหาคมนะคะ เอ่อไพ่บอกว่าก็ ก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายกันตลอดเวลาก็ลองอยู่เงียบๆกับตัวเองคุณจะสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายเลยแล้วก็คุณก็สบายดีได้ดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยแล้วก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรที่เราต้องมานั่งคิดมากอีกแล้วจงอยู่อยู่แบบเอ่อ เลือกเส้นทางเดินของตนเองโดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรจากใครเลยนะชีวิตเป็นของเราคนเดียวเท่านั้นลองลุกขึ้นมาตัดสินใจอะไรเพื่อตัวเองดูนะคะคุณจะรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้เลวร้ายแล้วก็สามารถปลดล็อกความทุกข์บางอย่างออกไปได้บ้างในช่วงนี้ลองทำดู นะปุ้นเชื่อว่ามันมีไพ่บางอย่างที่ทำให้ปุ้นรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่มีคู่นะคะเอาละคนที่มีคู่ก็ผ่านพ้นไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถามถึงแนวโน้มว่ามีโอกาสพัฒนาไหมรวมไปถึงความรู้สึกที่เขามีกับคุณแล้วก็คำแนะนำที่ไพ่จะให้คุณด้วยค่ะโอเคมาเออ
คนที่มีคะ
ในช่วงนี้ปุ้นยังไม่เห็นโอกาสของการการพัฒนาแล้วก็ คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีสัญญาณเตือนคุณบางอย่างว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ work ก็ได้คุณเริ่มคิดมากจินตนาการถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นวิตกกังวลไปล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอยู่นิ่งไม่ได้ถ้านิ่งมันจะฟุ้งซ่านเป็นแบบนั้นอึดอัด เพราะคุณไม่รู้ว่านี่คืออะไรนี่คือเราเป็นคนคุยกันหรือว่าเราอะไรอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไพ่มันโชว์ว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในจุดจุดสตาร์ทอยู่เลยคุณยังไม่ได้วิ่งไปไหนนะในการแข่งขันตรงนี้ แล้วก็ไม่อยากให้คาดหวังอะไร นะคะส่วนในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเขาบอกว่าก็ อืม ออกแนวแบบ คุยปรึกษาหารือมากกว่าค่ะคือ support ในเรื่องทั่วไปเนี่ยเรื่องเอ่อคำปรึกษาการงานการเงินการเรียนคือเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้เป็นชู้สาวในความรู้สึกของเขาคือเขาไม่ได้คิดกับเราเชิงชู้สาวพูดถึงได้บอกว่าคุณน่าจะคิดของเราเองว่าเออเราเป็นคนคุยหรือเราเป็นอะไรคือเรามีข้อสงสัยในตัวเองแล้วแหละแต่นี่คือความรู้สึกของเขาค่ะว่าเขาอะไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นกับเราและแทบจะชิลด้วย มีอิสระในตนเองเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นทุกข์หรือเราเป็นซึมอะไรขนาดไหนนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำตัวปกตินั่นเองเออ ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาให้ไพ่ให้คำแนะนำคุณนะคะ ไพ่บอกว่า อืม ดูคุณกำลังจะหงุดหงิดกับความไม่ชัดเจนตรงนี้ แล้วนำไปสู่ action ของตัวเราเองที่เปลี่ยนไปจากที่เคยดีเคยดีอะ เราก็จะตึงๆมากขึ้นแล้วก็คุยกับเขาน้อยลง ปุ้นก็เลยไม่ได้มีคำแนะนำเพราะว่า มันมีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเป็นแบบนั้นกับเขาเองอะเนาะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ก็ ก็คือทำตัวปกติ แค่เราไม่ต้องคาดหวังอะไรไกลมากจนเกินไป ก็ต้อง save ตัวเองด้วย เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหรือเสียสุขภาพจิตกับการต้องมานั่งคิดเรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ จากตรงนี้ปุ้มไม่อยากให้คุณคิดไปไกล แล้วก็ เอ่อ ทำงานหาเงินของตัวเองดีกว่า เพราะว่าเพื่อนเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำ ปุ้มเชื่อว่าคุณน่าจะมีปัญหาส่วนตัวค่ะ เอ่อ ส่วนตัวบางอย่างที่ทำให้เราอารมณ์แปรปรวนด้วย เราไปจัดการเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็อารมณ์ของตัวเองก่อนจะดีกว่าในช่วงนี้ อย่าให้โฟกัสในเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ต้องไปอดทนรอคอยอะไร เพราะดูจากตรงนี้ในช่วงนี้มันก็ไม่ได้มีความชัดเจน แถมจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีอารมณ์มีน้ำโหกับเรื่องดังกล่าวอีกด้วยค่ะ นะคะ ให้คุณใจเย็นๆในช่วงนี้นะ เอาละทีนี้นะคะ ผ่านพ้นไปแล้ว ทีนี้เราไปดูของคนโสดกันบ้าง ชาวราศีธาตุน้ำ
ค่ะ
ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมในช่วงนี้เนาะ ก็ ปุ้นเชื่อว่าคุณอยากมีใครสักคนหนึ่งในชีวิตนะ แฟนที่ดี คนคุยที่ดีเนี่ย แต่มันเจอคนที่แบบเขารักเราจริงๆค่อนข้างที่จะยาก มีให้เราได้เจอเจออยู่เป็นประจำไหมก็มี มีคนพอที่จะทำให้เรารู้สึกมีความหวังในความรักอีกครั้งหนึ่งไหมก็มี แต่ในช่วงนี้เอาแบบที่เรามีความสุขจริงๆ เป็นความรักครั้งใหม่จริงๆจะยังไม่ปรากฏ ยังเป็นแบบ หวังว่าวันหนึ่งจะเจอรักแท้รักที่ดีประมาณนั้นมากกว่า นะคะ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุยเจอเจอกับคนที่มีวิสัยทัศน์ต่างไปจากเรา อาจจะมาจากคนละเอ่อ culture วัฒนธรรม ประมาณนั้น มันทำให้เรารู้สึก ไม่หมดหวังในความรัก เราอยากเรียนรู้พบปะคนใหม่ๆ มากมาย เป็นช่วงแบบนั้น นะคะ เป็นช่วง ช่วงนี้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามีแฟนไหมในช่วงนี้จะยังไม่มี สุดท้ายแล้ว จะเหงาเหงาซึมซึมกับตนเอง เครียด ช่วงนี้คุณตกใจง่ายเนาะ เพราะว่า เครียด มีแต่เรื่องเดิมๆในชีวิตที่ไม่ได้ทำให้เราแฮปปี้เท่าไหร่ แล้วก็บางท่านอาจจะไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์เก่าๆได้เหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นเหมือนคนที่เป็นซึมเป็นเศร้าในช่วงนี้ด้วย มันก็เลยอย่างที่บอกค่ะเป็นเป็นการแบบระแวงอะเมื่อไหร่จะได้เจอรักที่ดี และรักครั้งนี้ฉันจะสามารถควบคุมตนเองได้ไหม ถ้าฉันไม่อยากเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายไป คือกลายเป็นเรื่องความรักของคุณคือต้องควบคุมทุกทุกๆมุมในตัวเองเลยนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นช่วงของการคิดตกตะกอนอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างแรกคือ อย่า รักตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนอย่ารักใครแล้วก็หวังอะไรกับใครมากจนเกินไปก่อนตนเอง นะคะปุ้ยเชื่อว่าในช่วง หนึ่ง สอง สาม เดือนอาจจะได้เจอคนใหม่ๆอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้การันตีว่านั่นคือความรักนั่นเองนะถ้าจะถ้าจะโอเคถ้าจะอยู่คนเดียวขอให้มีมีความสุข ขอให้ให้อยู่ให้ได้ นะอย่าไปหมดหวังกับความรักนะคะ มันต้องมีที่ดีๆอยู่แล้วแหละไม่ช้าก็เร็วหวังว่านะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคนโสดด้วยละกันนะคะเอาละ โอเคความรักผ่านพ้นไป เราไปดูในส่วนของการงานของเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำนะคะ
งานกันค่ะ
คุณดูเอ่อจะพูดยังไงดีคือมีความมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของงานมีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยลูกค้า partner คู่สัญญาต่างๆที่นิสัยดีๆทั้งนั้นเลยด้วยจะได้รับเอ่อความช่วยเหลือด้วยนะคะแล้วก็จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีอันเกี่ยวข้องกับงานแต่ว่าคุณมีความเครียดสะสมในแบบของตนเองจำเป็นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเอ่อเหมือนเรา เหมือนแบบ มันเป็นไพ่อย่างนี้คุณ อธิบายเป็นคำพูดก็ยาก เป็นไพ่ของคนใช้อารมณ์เป็นไพ่ของคนเหวี่ยงเหวี่ยง วูบวาม ประมาณนี้อยากให้คุณใจเย็นเกี่ยวกับงานเพราะว่าจะมีโอกาสดีๆให้หยิบยื่นเข้ามาหาคุณตลอดเวลานะคะในช่วงนี้ ทำให้เสร็จจบไปจบไป นะคะก็จะมีงานใหม่โอกาสใหม่เข้ามาอยู่เรื่อยๆคนที่มองหางานใหม่ก็จะมี offer ดีๆทั้งนั้นแหละเข้ามาแต่ว่าอาจจะดีไม่พอไม่ตรงกับที่คุณต้องการอยู่ดีสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณว่าคุณเลือกหรือไม่แต่ปุ้นเชื่อว่ามันจะมีโอกาสเล็กใหญ่อะไรเงี้ยสลับกันมาหาคุณตลอด นะคะผลงานการทำงานของคุณทุกคนรู้ว่าดีทุกคนรู้ว่าดีแต่ว่ามันไปตกในเรื่องของอารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงในช่วงนี้แล้วก็ตัดสินใจอะไรที่ เอ่อ <laughs> ดูสิ อืม โอเคค่ะเป็นเหมือนการที่เรา ตัดสินใจให้คนอื่นหรือว่าตามจี้อะไรมากจนเกินไป นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คำตอบกลับมาก็จะเป็นออกแนวแบบให้คุณใจเย็นๆหรือแบบรอก่อนนะอะไรประมาณนั้น มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคถ้าอันเนี้ย งานเนี้ยโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ได้โอเคก็ไม่เอาไม่ตามแล้วเราก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันคือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้คุณเข้าใจใช่ไหมคะถ้าไม่ได้ก็ไม่เอามันจะไม่ได้ไม่ได้มีแบบว่าเออโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครับอันนี้คือโอเค จะแบบเราเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่ได้อันเนี้ยเราไปหาอันใหม่ก็ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นมากกว่านะคะ แต่ปุ้นเชื่อค่ะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะมากๆนะคะแต่ว่าข้อข้อแนะนำที่ปุ้นให้คุณเมื่อสักครู่นี้ก็ลองนำไปปรับเหมือนกันช่วงนี้ต้องต้องใจเย็นด้วยนะคะเพื่อนชาวธาตุน้ำหายใจเข้าลึกๆไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบเหวี่ยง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  <laughs> มันจะออกทางสีหน้าแล้วก็ action นะคะช่วงนี้อ่ะเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเอาล่ะไปดูเรื่องถัดไปคือเรื่องของการเงินชาวราศีธาตุน้ำในช่วงนี้นะคะ
ของเพื่อนค่ะ
เอ่อดูจากตรงนี้คุณน่าจะมีเรื่องอึดอัดเกี่ยวกับการเงินด้วยแล้วก็อาจจะถูก เสียเงินไปในแบบที่บังคับมัดมือชกอะนะคะแล้วก็ จะมีสิ่งดีๆลาภลอยเข้ามาหาคุณอยู่บ้างแบบเอ่อเงินฟลุกๆอะไรประมาณนั้นก็มีค่ะ การเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่ดูอยู่ตลอดแล้วว่าการเงินของเราเป็นแบบไหนมีมากมีน้อยหายไปเท่าไหร่คือปุ้นรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนั้นในช่วงนี้ นะคะแล้วก็ อืม มีเงินมีเงินคุณแต่เป็นเป็นเพียงแค่ว่าเออจะเสียไปกับอะไรที่แบบมัดมือชกนะคะ ถูกบังคับให้จ่ายถูกบังคับให้เสียค่ะคุณก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดเนาะอาจจะมีบ่นมีทะเลาะกันกับต้นทางต้นสายตรงนั้นอยู่บ้างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องให้ของบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนในบ้านด้วยนะคะก็ได้แค่ทะเลาะกันได้แค่บ่นต่อกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่ดีแต่ตัวคุณเองปุ้นเชื่อว่าการเงินของคุณพอไปรอดเลยล่ะค่ะในช่วงสิงหากันยาตรงนี้นะคะไม่ต้องห่วงอะไรแถมมีเอ่อเรื่องของลาภลอยโชคลาภแล้วก็โอกาสต่างๆให้คุณได้แสดงฝีมือแล้วก็ได้รับมานั่นเองนะคะการเงินก็โอเคนะคะเอาล่ะเรื่องถัดไปคือเรื่องของการเรียนไปดูเรื่องของการเรียนของเพื่อนน้องๆนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็
เรียนกันค่ะ
คือเราเป็นสายทั้งเรียนทั้งเล่นในเวลาเดียวกันนะเนาะมันก็เลยไม่ได้มีความเครียดหรือหนักใจอะไรขนาดนั้นคือหาสมดุลในตัวเองได้เจอเอ่อแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่การเรียนมันเริ่มมีบทบาท ต้องตามเยอะๆเนี่ยจะมีความเครียดในตอนนั้นแหละค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเราเล่นมากไปหน่อย ผลการเรียนก็จะออกมาในแบบที่เรารับได้ก็คือจะดีก็ดีไปเลยหรือไม่ดีเราก็ไม่ได้มายอะไรคือเราโอเคหมดทุกอย่างแต่เอาเป็นว่าในช่วงเดือนสิงหากันยามันจะมีงานใหญ่งานค่อนข้างที่จะยากเข้ามาเนาะในส่วนของการเรียนเป็นโปรเจกต์บางอย่าง ทำให้เราจะเริ่มรู้สึกเครียดละแล้วก็ต้องกลับมามุ่งมั่นตั้งใจเรียนของตัวเองอยู่ดีนั่นแหละแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้หมดในแบบสไตล์ของตัวเราเองนะธาตุน้ำนะคะจากตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้จะสอบอะไรลักษณะแบบเราอะ ไอคนที่ตั้งใจมากๆมันพลาดนะแต่ไอคนที่แบบกลางๆแบบเราเรากลับเออผ่าน ได้นะเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันหนึ่งคือเซอร์ไพรส์เรื่องของงานหนักงานยากอย่างที่สองคือเรื่องของคะแนนหรือว่า โปรเจกต์ต่างๆผ่านพ้นไปแบบราบราบรื่นแล้วก็งงๆนะคะงงๆแต่ก็ดีแต่ก็ดีเออนะคะเอาละทีนี้ไปดูเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสุขภาพสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงอุบัติเหตุเพื่อนชาวธาตุน้ำสิ่งที่ต้องเตือนก่อนเลยน่าจะเป็นเรื่องของสิ่งของใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับคุณเกี่ยวกับในบ้านเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะมีปัญหาอาจจะต้องซ่อมอะไรพังอะไรเสียอะไรหายอย่างกระทันหันก็ต้องช่วยกันจัดการนะคะหรือคนในบ้านหรือคนรอบตัวให้คุณมีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดมากๆเพราะว่ามันเป็น
ของสุขภาพ
มัดมือชกอีกแล้ว เพื่อนชาวราศีธาตุน้ำมักจะเจอเหตุการณ์มัดมือชกตัวเองจะรู้สึกทำอะไรไม่ได้ตัวเล็กก็ต้อง เสียสละอีกแล้วนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะไม่มีค่ะไม่มีมันจะเป็นเพียงแค่อารมณ์เหวี่ยงๆในช่วงนี้เท่านั้นเองเนาะเป็นเพียงเพราะว่าคุณรู้สึก รู้สึกอยากดีขึ้นหรือไม่ก็โฟกัสที่ตัวเองแต่ก็ไม่วายมีเรื่องให้ต้องปวดหัวตามมาก็จะมีแค่เรื่องนี้อุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของอารมณ์เซ็งๆเบื่อๆแล้วก็เหวี่ยงๆในช่วงนี้นั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่คือคำทำนายโดยรวมของเพื่อนชาวราศีธาตุน้ำสำหรับ Bi-Weekly ครึ่งเดือนหลังสิงหาตรงนี้นะคะอย่าลืมว่านี่คือการอ่านทั่วไปค่ะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์ Subscribe การดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์มาได้วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ